ครับสวันนี้ผมก็จะมาทดสอบ เลเซอร์วัดวัดระดับนะครับของ PRO Stormer นะครับ ก็มาดูกันเลยครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ เปิดเข้ามาก็จะเจอเลเซอร์นะครับ ตัวนี้เป็น สิบหก ตัว สิบหก เส้นนะครับ นี่ก็คือตัวเครื่องนะครับ ที่แถมมาก็จะมี บูทเท้านะครับ เป็นตัวปรับระดับนะครับ ตัวนี้ให้มาสามตัวนะครับ ต่อไปก็จะเป็นก็จะมีรีโมทแล้วก็ เป็นแบตนะครับ <laughs> ตอนนี้รีโมทออกไม่ได้ครับ เข้าลึกมากครับ อันนี้เป็นแค่ชุดเริ่มต้นนะครับ ชุดเต็มเขาก็มีครับ แต่เป็นอีกราคาหนึ่งนะครับ นั่นก็คือแบต เขานะครับ เขาก็จะมีสายชาร์จแถมมาด้วยนะครับ เป็นขนาด สามจุดเจ็ด โวลต์นะครับ รีโมทไม่ออกนะครับ <laughs> ผมต้องเขย่าแบบนี้ครับ มันอยู่ลึกมากนะครับ ออกมาแล้วครับ อันนี้ก็จะเป็นรีโมทนะครับ ถ้าเราอยู่ไกลนะครับ แล้วก็สามารถกดรีโมทได้นะครับ ไม่ต้อง มากดที่ตัวเครื่องนะครับ ถ้าตัวเครื่องมีไฟกระพริบหรือมีเสียงแบบนี้ก็คือ ตัวเครื่องเขายังไม่ได้ระดับนะครับ เราต้องหาพื้นที่มัน ราบนะครับที่ให้ได้ระดับนะครับ อันนี้เป็นเลเซอร์ตัวตัวบนนะครับ ผมว่า แสงเขาใช้ได้เลยนะครับ แสงคมชัดดีนะครับ ราคาแค่พันกว่าบาทก็โอเคครับ ในระดับหนึ่งนะครับ ดูแสงเอาครับ ถ้าขึ้นแบบกระพริบแบบนี้ก็คือไม่ได้ระดับนะครับ แล้วก็สามารถกดที่รีโมทก็ได้นะครับ ผมว่าโอเคเลยครับ เส้นก็ชัดดีนะครับ ดูระยะไกลนะครับ โอเคนะครับ ผมถือว่า ใช้ได้นะครับ